อากาศสดชื่นมากเลยนะคะเพื่อนค่ะตื่นเช้ามานะคะ ต้องมีรอยยิ้มให้กัน วันนี้ปูเป้จะมาต้มแซ่บ เครื่องปรุงเน้นๆเลยนะคะ วันนี้จะทำสูตรพิเศษนะคะ ต้มแซ่บ เห็ดยังไงให้แซ่บเดี๋ยวไปดูด้วยกันนะคะเพื่อนๆค่ะวันนี้ปูเป้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำต้มยำ เห็ดต้มแซ่บเห็ดนะคะ ความแซ่บความแซ่บอยู่ตรงนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะก็คือการใส่ข้าวโพดต้มนะคะ ให้สุกเลยนะปูเป้ก็จะใส่เครื่องไปแบบเน้นๆเลยค่ะ การทำกับข้าวเนาะเพื่อนๆเนาะถ้า เครื่องปรุงมันไม่ถึงอ่ะพูดง่ายๆ ถ้าเครื่องปรุงมันแบบน้อยๆอะไรเงี้ยรสชาติของอาหารมันก็จะไม่เข้มข้นนะคะเพื่อนๆค่ะฉะนั้นทุกอย่างจะต้องมีความเข้มข้นเนาะใส่เยอะๆไปเลย อย่าไปเสียดายค่ะ เดี๋ยวปูเป้ เติมน้ำสักนิดเนาะเพราะว่าการกิน ต้มแซ่บต้มยำน่ะถ้าจะให้อร่อยมันต้องมีน้ำซุปไว้ซดด้วยใช่ไหมคะแซ่บๆเดี๋ยวรอให้เดือดแป๊บหนึ่งนะปูเป้ก็จะใส่เห็ดค่ะ น้ำซุปเริ่มเดือดแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ลังกับเสียงฝนนิดนึงเนาะไม่เป็นไรเนาะธรรมชาตินะคะปูเป้ก็นี่เห็นไหมคะข้าวโพดจะทำให้น้ำซุปหวานแล้วก็ข้าวโพดนะคะที่เป้ใส่เข้าไปเครื่องทุกอย่างล้วนมีแต่ประโยชน์ต่อร่างกายทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อนขาตอนนี้ปูเป้ก็ใส่เห็ดแล้วนะคะ น้ำเดือดแล้วก็ทำการใส่เห็ดนะคะเพื่อนขา ก็รอให้เห็ดเขาเดือดๆสักหน่อยเนาะแล้วเราก็จะได้ปรุงเครื่องแล้วก็จะใส่ใบผักเพิ่มอีกค่ะเพื่อนๆขาอาหารทุกอย่างที่กินไปนะคะร่างกายเราจะได้แข็งแรงได้รับสารอาหารไงคะเพื่อนๆจ๋าตอนนี้แกงเห็ดเราก็เดือดแล้วนะจ๊ะนี่ความแซ่บอยู่ตรงนี้นะคะพริกนี่ปูเป้คั่วหอมๆแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า ต้องเป็นพริกแห้งนะคะคั่วหรือทอดก็ได้เนาะเราก็พอเวลากินเด้อแกเอ้ยอย่าให้ฉันเล่าเลยกลิ่นของพริกนะคะจะหอมทอดเอามาแล้วก็เอามาใส่แกงเห็ดเนาะเสร็จแล้วแต่การปรุงเครื่องนะคะเพื่อนๆค่ะปรุงเครื่องตามใจชอบเลยเด้อใครชอบมากอะไรก็เติมไปผงนัวใส่เยอะก็แซ่บเยอะ <laughs> ปลาร้าใส่เลยค่ะตามที่เราชอบเนาะ ปรุงรสตามใจชอบนะคะมะขามเปียกหรือว่าจะเป็นใส่อะไรก็แล้วแต่นะคะทีนี้ เสร็จแล้วก็ใส่ใบนางรักนะคะนี่ความหอมใส่เป็นโอ้โหเป้ใส่เป็นกำๆเลยค่ะเพื่อนขาเพราะว่าผักที่เป้ใส่นะคะสามารถกินได้ทุกอย่างเลยกินแบบแต่ว่า ตะไคร้ ตะไคร้ หัวข่า หัวข่านี่ใครอยากกินก็กินเลย กินได้หมดนั่นแหละจ้ะ แซ่บนัว เดี๋ยวจงชิมหน่อยสิจ้า